Sleepless Beats.
พระนเรศยืนหยัดไม่คิดจะยอมแพ้ สู้เพื่อแผ่นดินไทยไว้ได้เสมอ จากหนองสาหร่ายจนถึงยุทธหัตถี ท่านคือวีรบุรุษชาติ เรานี่แหละพี่สามสง่าผ่าเผยในสนามรบ ขี่ช้างรบ ไปสู้ไม่กลัวอะไร เอาชัยชนะมาครองพิชิตทุกศัตรู อิสรภาพท่านไม่เคยยอมจำนน อำนาจศัตรูท่านเองก็ไม่เคยสน พระนเรศทรงนำทัพไปทุกที่รักษาแผ่นดินนี้ด้วยจิตวิญญาณ วันนี้เรามาชื่นชมพระนเรศวีรชนที่ไม่เคยคิดที่จะหนีไปไหน เผชิญได้ทุกเวลา เราจะสู้เพื่อชาติไทยให้เหมือนพระองค์ นี่ไม่ใช่แค่ในหนังสือแต่มันอยู่ในสายเลือด เท่ในสนามรบ ยิ่งใหญ่ในบทเพลง ทุกกระบวนท่ารู้ว่าเรามีวีรบุรุษ พระนเรศทรงเก่งกาจไม่มีคำว่าแพ้ พระนเรศทรงรบเพื่อแผ่นดิน เสียชีวิตด้วยความกล้าหาญไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างของใคร ลุกขึ้นยืนเพื่ออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่
Sleepless Beats.
แม้ทัพจะมากมาย แต่พระองค์ไม่เคยคิดที่จะหวั่น สู้จนลมหายใจสุดท้ายสร้างตำนานด้วยเลือดและเหงื่อ เพื่อปกป้องแผ่นดินของไทย พระองค์สู้เพื่อชาติไม่ใช่แค่ตัวเอง ขอตายยังดีกว่าทำให้แผ่นดินล้ม ไม่ต้องการแค่ชัยชนะที่บรรลัย แต่ต้องการรักษาความเป็นไทยให้ยังคงอยู่ พระนเรศคือแรงบันดาลใจในทุกการต่อสู้ ท่านทำให้เราได้รู้ว่าการใช้ชีวิตนั้นมีค่าแค่ไหน ด้วยความรักในแผ่นดิน ท่านยอมทำทุกอย่าง สู้จนวินาทีสุดท้ายไม่ยอมแพ้
ผมออกไปอ่ะพี่
กูไม่ประกันตัวมึงหรอก
ผมไปเถอะผมไปอยู่ดีๆเลยอ่ะ
กูไม่ประกันตัวมึง มึงทำตัวมึงเอง ไอเด็กเหี้ย
ผมขอโทษอ่ะผมขอโทษอย่าเพิ่งไป
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ย มีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
ต้นถือหนังสือแล้วซูมเข้าหนังสือ ตอนจบแม่งถ่ายออกหนังสือ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
นี่นะครับเบื้องหลังนะครับ โอ้กินข้าวแซ่บๆเลย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้สิบเอ็ดแปดนาที นี่ครับโหคนละกลุ่ม มาได้ไงเนี่ย
ใช่เหรอตัวคนละตัวกลุ่มอ่ะ
เออ เจมไหมเจม โอ้น่าจะเอาไม้เซลฟี่มาวะตั้งกล้องตั้งแต่แรกก็จบ นู่นนะครับ คนที่มาช้าสุดนะครับ มานู่นแล้วนะครับ ไอแบบไม่หมา นี่นะครับแทนที่จะถ่ายงานนะครับ แทนที่จะถ่ายงานนะครับเฮ้ย สองคนนี้ไม่เท่าไหร่ นี่นี่นี่ดูคนนี้ดีกว่า นี่นี่ดูสองคนนี้ดีกว่านะครับ ดูดูสองคนนี้ดีกว่านะครับ ดูสองคนนี้ดีกว่าครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้นะฮะ ดูนะครับ ดู ดูนะครับ ดูดูดูนักดูนักแสดงนะครับ ตัวละครหลักเรานะครับ ยังเล่นอยู่เลยนะฮะ ตีถึงไหมเนี่ย เบรกได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเยี่ยมมาแล้วสูงแล้ว
<laughs>
ก่อนกูตายได้ยังไงมึงให้กูตายกี่รอบวันนี้
เออ มึงแค่เอาดาบตีกันก็ได้ไหม
ดาบกูหักเลย ดาบกูหัก เฮ้ยดาบกูหัก ดาบกู